ครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งของงานเกษตร อีสานนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็น handmade นะครับ นี่เป็นกระเป๋าสวยๆนะครับ ใบละ259 บาทนะครับทำเองนะครับ ถึงขายได้ราคานี้ นะครับ ดูนะครับ คนเยอะแยะเลยครับ มาเที่ยวงาน เกษตรอีสานหรือ งานเกษตร ขอนแก่นนะครับ ดูครับ เป็นงานฝีมือครับ
ซื้อไปฝากย่าย่าก็ดีใจแล้วหลานสาวซื้อกระเป๋าไปฝาก
สวยๆนะครับ เจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดกับผู้นั่นแหละครับนั่งอยู่นะเฮ็ดเองนะครับ จากสารคาม นะครับ งามแล้วก็ถูกนะครับ ถ้าบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดเองก็ขายราคานี้บ่ได้นะครับ ประมาณใบละ400 500นะครับ แต่ว่านี่เพิ่นขายอยู่ราคา259ซื้อได้ครับซื้อไป ฝาก นะครับคนที่รักคนที่ชอบ ฝากคุณพ่อคุณแม่นี่คนก็เข้าร้านดี มาทางนี้ก็เป็นร้าน หมองูนะครับร้านงูจงอาง นะครับก็มีสมุนไพร นะครับ หลายอย่างนะครับเพราะว่าที่เป็นยาหม่อง เพราะว่าที่เป็นยากระบูน นี่เป็นยาซ้ำหักแก้กินพิษกระบูนนะครับแก้เบียร์แก้เมา นะครับแก้พิษสำแดงประสานน้ำนมนะครับผู้กินพิษมาแล้วน้ำนมบ่มี คนกินยาสามหากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นยาหม่อง นะครับยาหม่อง ไพร นะครับผสมว่านพญางูผสมเถาเอ็นอ่อนเถาวันเตียงใบพับพึงนะครับ ถ้าแก้ปวดคลายเส้นนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรน้ำ นะครับสูตรน้ำใส่ดีครับซึมเป็นร้อนกับเย็นนะครับในขวดเดียวกัน ถ้าเข้าไปก็สิร้อนนะครับนี่คือ สมุนไพรบ้านงูนะครับ ส่วนนี่ก็เป็นน้ำมันหอมระเหย กลิ่น ดอก ก้านของนะครับกลิ่นดอกก้านของ แล้วก็กลิ่นพฤกษา นะครับกลิ่นพฤกษาก็จะเป็นสีเขียว กลิ่นดอกก้านของก็ที่ เป็นสีเหลืองนะครับสรรพคุณนะครับกับผ่อนคลายเฮ็ดให้หลับสบายนะครับ โดยเฉพาะผู้ทำงานโรงงานนะครับสาวออฟฟิศนะครับออฟฟิศซินโดรมนะครับ หรือไมเกรนอย่างนี้ครับเอาน้ำมันหอมระเหยนะครับฉีดใส่มือแล้วก็สูดดมจัก 4-5 เที่ย ก่อนนอนนะครับแล้วสินอนหลับลึก ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกษตรนะครับเป็นร้าน เห็ด นางรมนะครับ เป็นเห็ดนางรมแล้วก็มีเห็ดหูหนู นะครับมีเมล็ดผักซองละ10 บาทส่วนเห็ดก็สิก้อนละ13 บาทนะครับสำหรับ เห็ด สำหรับเห็ดเฟียงนะครับเห็ดฟางเขาเรียกว่าเห็ดฟาง ก้อนละ13 บาทอันนี้เป็นเห็ดนางรมนะครับเชื้อกำลังเดินนะครับ เห็ดหูหนู ตัวนี้นะครับกำลังออก ได้กินเป็นเดือน2 เดือนครับ ชอบอากาศ เย็นนะครับสำหรับเห็ดหูหนู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขอนขาว นะครับเห็ดขอนขาวออกดอกแล้วครับ ครับ ครับสำหรับงาน เกษตร ขอนแก่นนะครับหรือเกษตรอีสานนะครับ นะครับ นะครับ มาเที่ยวครับพี่น้องคนหลาย ครับเริ่มตั้งแต่วันที่26 มกราคมถึงวันที่4 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับงานเกษตร มื้อนี้วันเสาร์คนก็เลยเมื่อวานนี้มื้อเปิดงานก็คนหลายนะครับ ครับผม มีความสุขกันสุผู้สุคนครับที่เข้ามารับชมในช่องคำภิระแฟนเพจก็ขอให้ อาจารย์ เป็นยังไงครับงานเกษตรดีไหม
ครับงานเกษตร สนุกดี
สนุกดีอาจารย์ขายอะไรครับวันนี้
วันนี้มีเห็ดเห็นเห็ดในตะกร้าไหม
เห็ด เห็ดในตะกร้าปลูกง่ายๆเนาะ
อันนี้ปลูกโดยใช้ฟางข้าว
ใส่ฟางข้าวที่เรา
แล้วก็ ใช้เชื้อเห็ดนางรม เชื้อเดินเต็มเราจะต้อง
วิธี
ปิด ด้วยถุงพลาสติกบ่มเชื้อสัก 2 เดือน
วิธีปลูกนะครับ
จากนั้นพอเชื้อเส้นใยเดินเต็มก็เอามาเปิดดอกก็จะเห็นดอกแบบ นะออกไปเรื่อยๆง่ายๆก็เป็นเดือนนะ
ปลูกง่ายๆเนาะ ได้กินนานไหมครับอาจารย์ เป็นเดือนเลยครับ
เป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียง
โอ้
พอฟางข้าวหมดอายุก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยก็ไปปลูก เนี่ยผักบุ้งกวางตุ้งโหระพาแตงกวานะ
ปลูกผัก
แต่ว่าเราสามารถเพาะเห็ดหูหนูเนี่ย
โอ้เห็ดหูหนู
รู้จักไหม
กินง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆเลยใส่ถุงเรียบร้อย
ง่ายๆ เขาชอบยังไงครับอยู่ยังไง
นี่ชอบอากาศเย็น
ชอบอากาศเย็น
หน้าฝนจะดี
หน้าฝนก็ดี
เย็นชื้นนะครับ ก็
ไม่ต้องเอาออกจากถุงเนาะ
สามารถ เชิญ
ไม่ต้องเอาออกจากถุงเลย
ไม่ต้องเลยฮะเจาะเลยเพราะว่าเชื้อเดินเต็มแล้ว
โอ้ สุดยอดครับ
ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมาก
ยอดครับติดต่อได้ที่ไหนครับ
ชมรมเห็ด
ชมรมเห็ดขอนแก่น
ขอนแก่น เบอร์ 094 795 2554
ครับ
094 795 2554 ครับประธานชมรมเห็ดขอนแก่น
อาจารย์เป็นประธานใช่ไหมครับ เห็ดเมืองขอนแก่นนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจเห็ดไปเพาะ
เชิญนะครับ
ไปปลูกเพื่อจำหน่ายหรือไปปลูกกินก็ติดต่อกับ ประธานชมรมเห็ดขอนแก่นนะครับ
ผมเป็นประธานครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับขอบคุณครับ